สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 วันนี้เราจะมาต่อกันตอนที่ เก้าสิบสี่ กระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลย ไปรับชมกันเลยค่ะ ริตเตอร์ ฉันไม่สนหรอกนะว่านายจะพร่ำอะไรเกี่ยวกับฉันบ้าง แต่ฉันไม่มีทางให้อภัยกับการมองเธอเป็นผู้นั้นเป็นสิ่งของ ฮะ ให้อภัย กล้าดียังไงวะ ที่ผ่านมาอยู่กับพวกอัสลานจนสมองเพี้ยนไปแล้วหรือไง กล้าข่มขู่ฉันในวันนี้งั้นเหรอ ข่มขู่อะไรกัน ฉันก็แค่ยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆ ส่วนนายก็โชคร้ายถูกสายฟ้าฟาดใส่ก็เท่านั้นเอง อะ ถ้าฉันได้ของบัลลังก์เมื่อไหร่ฉันจะหักคอที่ชูชันอย่างยิงพยองนั่นก่อนเลย คอยดูเถอะ ฉันมันบื้อจริงๆ แค่ควบคุมพลังยังทำไม่ได้ ดันทำให้เกิดเมฆฝนอีกด้วย เรื่องการสู่ขอระหว่างสองคนนั่นคงกวนใจฉันมากกว่าที่คิดสินะ ริเตอร์ตั้งแต่ทำให้ดวงดาวคิดมากไร้สาระ ก็ทำตัวขัดหูขัดตาบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่ได้ยินเรื่องอย่างนั้นในงานเลี้ยงครั้งนี้ แม้ว่าองค์ชายที่สองจะนิสัยหยาบคายแต่หน้าตาก็ใช้ได้เลยไม่ใช่หรอคะ ค่ะ เหมือนได้เห็นพระราชบิดาตอนวัยรุ่นที่มีหน้าตาเป็นที่เลื่องลือมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเลยนะคะ ใบหน้าเหรอ ดวงดาวจะคิดยังไงกับหน้าตาของฉันนะ ถ้าชอบมากกว่าริกเตอร์ก็คงจะดี ตายแล้วคุณหนูคะเป็นอะไรไหมคะเปียกโซเลย ฉันไม่เป็นไรโชคดีที่ฝนตกลงมาตอนถึงบ้านแล้วพอดีเลยไม่เปียกเท่าไหร่นะ ฉันจะเตรียมน้ำสำหรับแช่ให้นะคะ อืม ฝากด้วยนะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นที่ข้างนอกกันนะ สีหน้าของคุณหนูดูมีอะไรบางอย่าง แปลกจริงๆด้วย ทำไมถึงมีข่าวลืออย่างนั้นออกมาได้นะ จะว่าไป จดหมายฉบับสุดท้ายที่เด็กๆส่งมามีเรื่องแปลกๆเขียนไว้ด้วยล่ะ เรื่องแปลกๆหรอคะ ใช่ ตอนนั้นอยู่ในช่วงภาวะอดอยากครั้งใหญ่ มีผู้คนอดตายจำนวนมาก ในตอนนั้นก็คิดว่าเป็นเพียงข่าวลือไร้สาระที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงโกลาหล แต่ก็มีพยานออกมาบอกว่าเห็นกับตาตัวเองเยอะขึ้นเรื่อยๆ ข่าวลือนั่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ อืม ได้อยู่แล้วสิ แม่หนูผู้มีจิตใจงดงาม นกสีแดงแห่งความตาย มีผู้พบเห็นนกตัวสีแดงที่ปล่อยพลังงานร้าย บินอยู่เหนือซากศพแล้วเก็บดวงวิญญาณอยู่บ่อยครั้ง การที่นกสีแดงตัวนั้นปรากฏตัวขึ้นมาจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริงเหรอ ไม่สิ มีผู้พบเห็นเยอะมากเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ เรื่องที่มีผู้อดตายในตอนนั้นเยอะมากเป็นพิเศษ แค่ในเขตปกครองของราชวงศ์ก็ติดค้างในใจไม่แพ้กัน วันนี้เป็นคืนที่ดวงดาวในกลุ่มดาวกระรอกเปล่งประกายที่สุดพอดีเลย หวังว่าลูกแก้วความทรงจำจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะ ในระหว่างที่กระรอกน้อยกำลังนอนหลับ ลูกแก้วก็ได้ส่องสว่างเกิดขึ้น อะ ความรู้สึกอันคุ้นเคย เข้ามายังความทรงจำในอดีตด้วยพลังแห่งลูกแก้วความทรงจำแล้วสินะ แต่ว่าสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานอันน่ารังเกียจนี้คือที่ไหนกันนะ อะ เอะ เอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่านั่นคือ ซากศพ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ พลังลูกแก้ว พากระรอกน้อยไปที่ไหนกันนะ เหมือนสมรภูมิรบอะไรบางอย่าง งั้นฝากติดตามตอนที่ เก้าสิบห้า ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย